สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Anonymity นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง mod Millinaire นะครับ เป็น mod หมู่บ้านนะเข้าไปดูเลย อากแหลกครับ อันนี้ขอใช้ map โลกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีบล็อกทองนะครับ แล้วก็ เออไม้ ไม้ ไม้คทาสำหรับ เออ สร้างหมู่บ้านนะครับ เราวางบล็อกทองไปก่อนเลย แล้วเอาไม้คทาวิเศษ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกหมู่บ้านเอาเลย แต่ส่วนผมจะเลือกเป็นแบบหมู่บ้านคนญี่ปุ่นนะครับ ชอบ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มัน generate อะ อันนี้โชกุนนะครับ หัวหน้าหมู่บ้านไปเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นหลายหมู่บ้านนะครับ จะพาเยี่ยมชมทีละที่นะครับ อันนี้คือแบบ เอ็น พี ซี นะครับ สามารถคลิกขวาทำได้ <laughs> สามารถคลิกขวาทำ quest ได้นะครับ ทำ quest ต้องหาปลามาห้าตัวนะครับ แล้วก็ส่งให้ภรรยาเขา เราก็จะได้แต้ม อี เอ็กซ์ พี ครับ แล้วนี้เขาจะทำฟาร์มนะครับ เรา เราก็จะมาเอาข้าวของเขาก็ได้นะครับ เขาไม่ว่าเราถ้าเกิดเราไม่ไปทำลายเขาครับ ต่อไป มันจะเป็นฟาร์มคนตัดไม้นะครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับ จะมาตัดไม้แล้วไปทำอะไรเขาก็ไม่รู้ครับ หาเงินละมั้งครับ นะครับ ส่วนว่าวิธีลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ